พระโค
สวัสดีครับSunitJo Travel Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่
นี่ด้านซ้ายก็ขายผักบุ้ง
ประเทศพม่าครับ เมืองพะโคนครับ โอ้โห นี่ครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ เก่งมากนะครับ เขาใช้หัวในการ
ผักบุ้ง
ถือของนะ ใช้แทนมือนะครับ โอ้โหเขาใช้หัวนะครับ
เก็บมาใหม่ๆเลย
เก็บไม้ใหม่ผักบุ้งสดๆนะครับ เมืองพะโคนนะฮะ เราแวะที่จุดพักรถนะฮะ ตรงนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับ แล้วผมเห็นสนใจนี่ครับ แหนมนะเขาเรียกแหนมนะ แต่ทำไมเขาใส่ไอ้นี่ครับ เขาใส่ มันจะเป็นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ๋อ นี่ครับ แหนมอะไรเอ่ย เขาใช้ เสียบลงไปอย่างนี้นะ นี่ครับ แหนมปลากรายแหนมกุ้งนะฮะ นี่ครับ มีภาพประกอบนะฮะ แหนมกุ้ง แหนมปลากรายนะครับ แบลเลยแบลเลย
2500
อ๋อ2,500 2,500 จานนะฮะ2,500 จานนะครับ เป็นของฝากนะครับเมืองพะโคนะฮะ เมืองพะโค เมืองพะโคนี่ครับ โอ้โห ของฝากก็มีหลายอย่างนะ เหมือนบ้านเรานะครับ จะมีของฝากของอะไรแบบนี้นะฮะ นี่ครับ โอ้ เนาะ แหนมนะครับ แหมผมเสียดายครับ ไม่ได้ คือเป็นทางผ่านนะ ผมก็เลยแวะมาเห็นนะ แล้วก็มาเจอนะครับ น่าจะอร่อยนะครับ ผมว่านะครับ เขาห่อ อย่างดีเลยนะครับ ห่อใบตองแล้วก็มีพลาสติกด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แหนมปลากาย แหนมกุ้งนะฮะ โอ้ เมืองพะโคนะครับ ประเทศพม่านะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ